นอกจากนี้นะคะก็มีการฝากเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะช่วยกันอุดหนุนนะคะผลไม้ของพี่น้องชาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่ตอนนี้กำลังออกมาอย่างมากมาย นั่นก็คือแตงโมนะคะที่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาช่วยกันอุดหนุนแตงโมที่ชาวสวนช่วยกันปลูกแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะทำให้ตลาดปิดชุมชนก็เดือดร้อนนะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนไม่สามารถกระจายสินค้าไปได้ค่ะฉะนั้นก็เลยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาช่วยกันอุดหนุนแตงโมจากพี่น้องเกษตรกรนะคะในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะโดยสามารถที่จะอุดหนุนกันได้นะคะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะจะมีการนำแตงโมระโนดนะคะ800 ลูกในจำหน่ายกิโลกรัมละ8 บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งลูกหนึ่งนี่ก็บอกว่าจะมีน้ำหนักตั้งแต่ลูกละ2 กิโลกรัมถึง5 กิโลกรัมค่ะใครที่สนใจไปซื้อกันได้นะคะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะอยู่บริเวณอุโมงค์นะคะใน หน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาหรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์กันได้นะคะที่หมายเลข 0655101972 แตงโมนี้เป็นแตงโมจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะย้ำอีกครั้งว่าจำหน่ายเพียงแค่800 ลูกในราคากิโลกรัมละ8 บาทเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการฝากเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะช่วยกันอุดหนุนนะคะผลไม้ของพี่น้องชาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่ตอนนี้กำลังออกมาอย่างมากมายนั่นก็คือแตงโมนะคะที่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาช่วยกันอุดหนุนแตงโมที่ชาวสวนช่วยกันปลูกแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะทำให้ตลาดปิดชุมชนก็เดือดร้อนนะคะทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนไม่สามารถกระจายสินค้าไปได้ค่ะฉะนั้นก็เลยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะมาช่วยกันอุดหนุนแตงโมจากพี่น้องเกษตรกรนะคะในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะโดยสามารถที่จะอุดหนุนกันได้นะคะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะจะมีการนำแตงโมระโนดนะคะ800 ลูกในจำหน่ายกิโลกรัมละ8 บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งลูกหนึ่งนี่ก็บอกว่าจะมีน้ำหนักตั้งแต่ลูกละ2 กิโลกรัมถึง5 กิโลกรัมค่ะใครที่สนใจไปซื้อกันได้นะคะที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะอยู่บริเวณอุโมงค์นะคะใน หน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาหรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์กันได้นะคะที่หมายเลข 0655101972 แตงโมนี้เป็นแตงโมจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะย้ำอีกครั้งว่าจำหน่ายเพียงแค่800 ลูกในราคากิโลกรัมละ8 บาทเท่านั้นเองค่ะ